สวัสดีเจ้า สาวเหนือนอร์เวย์เจ้า มาเจ้าวันนี้มากินนั่นเมี่ยงกุ้งแต่กันเจ้าสาวเหนือได้อัน กุ้งมาเนาะเป็นกุ้งอัน กุ้งกับใบใหญ่ตะใดนะจ๊ะหมอปอกำนี่นะคะหมอกินเมี่ยงกุ้งนี่นะแล้วก็มีผักอันผักชีฝรั่งเฮียเนาะแล้วก็มีอันผักกาดเฮียนะคะ แล้วก็อันสาวเหนือบ่มีหอมบักผักป้อมนะคะ แล้วก็บ่มีใบโหระพาเนาะก็เลยใช้ใบอันไอหยังก็ใบหอมหอมด่วนใบมิ้นท์เนาะมินเตะภาษานอร์เวย์นะคะ มามาเจ้ามากินตะกันเจ้าสนจะใจมือนะเจ้าวันนี้นะ กุ้งก็ต้องค่อยๆแกะเอาเนาะวันนี้ใส่ถุงมือนะเจ้าเพราะว่าแกะกุ้งเนาะกลัวว่าอันแกะไปก่อนเนาะแกะไปตัวกินไปตัวนะเจ้ามาเจ้า
Hvor lenge har du kjeda?
มันก็ Fire minutter.
Ja.
อืมอืมใส่เส้นเลยหน่อยเนาะน้ำจิ้มเนี่ยเผ็ดไปหน่อยเผ็ดผักเนี่ยเมี่ยงกุ้งจิ้มเนี่ยเผ็ดเผ็ดขนมเส้นนี่ก็ต้มนักเหีย มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า เอฟ ซี กู้คนเจ้า มากิ๋นเมี่ยงกุ้งตวยกั๋นเจ้า น้ำจิ้มเผ็ดขนาดเลย กำใหญ่ๆ เลยนะเจ้า ใส่หน้อยเดียวปอ ผักงามๆ สาวเหนือแป๋งน้ำจิ้มเผ็ดลงไป แป๋งกำใหญ่ๆ เลย <laughs> ผักชีใบเลื่อย ติดฟัน สาวเหนือก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ตี้หื้อกำลังใจ๋สาวเหนือนะเจ้า ตึงกดไลก์กดแชร์ แล้วก็อันคอมเมนต์มานะเจ้า ขอบคุณขนาดเลยนะเจ้า บางอันสาวเหนือก็แกะเสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงกุ้ง น้ำจิ้มเผ็ด ใส่พริกหนักไปหน่อย กุ้งอะ ตัวกำลังเหมาะพอดีเลยเจ้า มันใหญ่เกินไป มันน้อยเกินไป ไข่มัน เผ็ด ใส่น้ำจิ้มอัน ใส่พริกหนักไปหน่อยเจ้า มันก็เลยเผ็ด มานะเจ้า มากินตะกันนะเจ้า เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มาไข่อู้มาไข่จ้า อีทขนาดเลย ลูกตีอากาศมา เผ็ด วันนี้มาอู้จ๋ากับ เอฟ ซี เลย วันนี้ฝนตกนะเจ้านอร์เวย์ ออสโล อืม เพลียๆวันนี้ แต่คืนนอนไม่ค่อยหลับ ก็เลยเพลียหน่อยเจ้า ที่ใส่ถุงมือนี่เหมือนใจอย่างนะคะเหมือนใจอย่างนะเจ้า เพราะว่าแกะกุ้งตัวเนาะ เลยใส่ถุงมือ เผ็ด คลิปนี้สาวเหนือก็ฝากไว้ตี้ก่อนนะเจ้า บ่ได้ลืมนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ สาวเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า